ไปเลย น้องเหนือรอป้าด้วย โอ้โหไปไหนเนี่ย มาดูทานตะวัน โอ้ สวยจังเลย ไหนดูสิ ว้า
หนึ่ง
นี่ดอกทานตะวันยังเล็กอยู่หรือเปล่าลูกใช่ไหม ยังเป็นเบบีอยู่นู่นใหญ่ๆอยู่ตรงทุ่งนู้นตรงกว้างๆนู้น
หนูเดี๋ยวไป
อยากไปใช่ไหม โอ
หนู้ไม่รอป๊าป๊าแล้ว นี่ไง
วันนี้ก็เริ่มใหญ่ขึ้นมาแล้ว ใช่ดอกทานตะวันไหมเนี่ย ใช่ไหม
เอาอันนี้ทำไมมันแน่งอ่ะ
ตอนนี้น้องเหนืออยู่ที่ไหนนะลูกสวนเลยนะ เราอยู่ที่ไหนตอนนี้
ดูสวนรถไฟ
สวนรถไฟน้องเหนือมาที่สวนรถไฟ มาดูดอกทานตะวัน
แม่ไม่รู้ตรงไหนเอาไปหาข้างในดีกว่า